อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาพบกับคุณครูนินะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนทักษะชีวิตนะคะ การทำไอติมเขย่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาพบกับคุณครูนินะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับทักษะชีวิตนะคะ เกี่ยวกับการทำไอซ์ไอศเขย่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมีนมนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้หรือว่าจะเป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็ถุงซิปนะคะอ่าถุงซิปใหญ่ แล้วก็ถุงซิปเล็กนะคะ นักเรียนสามารถทำได้สองวิธีนะคะ จะเป็นถุงแกงก็ได้นะคะอ่าถุงแกงนะคะ เราสามารถทำได้สองวิธีนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีถุงซิปนะคะ ให้นักเรียนเอาถุงแกงมาก็ได้นะคะ แต่ต้องเตรียมถุงแกงขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือนะคะ สามารถใช้เกลือผงก็ได้นะคะ หรือว่าเกลือที่ใช้ในแกงก็ได้นะคะ เกลือเม็ดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เราต้องใช้น้ำแข็งด้วยนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้ถุงซิปนะคะ ขนาดเล็ก เปิดก่อนนะคะอ่าอันนี้นะคะเราจะใช้นมนะคะ เทในถุงซิปถุงเล็กกันก่อนนะคะเทลงไปเลยถ้ามันเยอะนะคะก็สามารถแบ่งนะคะทำได้สอง สองถุงนะคะต่อไปเราจะใส่น้ำแข็งในถุงซิปใหญ่นะคะก็ใส่นมลงไปค่ะให้นมอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นไปได้นักเรียนใส่นมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามหลังนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิดถุงซิปค่ะแล้วก็ เขย่านะคะ จากการที่เราได้เขย่าแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่าน้ำแข็งของเรานะคะ แข็งตัวแล้ว เราจะใช้เวลาในการเขย่านะคะ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ อยู่ที่เกลือที่เราใส่ในน้ำด้วยนะคะ ครูทำสองนะคะ ถุงซิปนะคะ กับถุงแกงนะคะ สามารถทำได้สองอย่างเลยนะคะ แข็งเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูนะคะ นี่ไงไอติมของเรานะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตักให้ดูนะคะ โอ้โห สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถุงซิปกันบ้างนะคะ อ่า ถุงซิปนะคะ คุณครูจะใช้นมนะคะ นมสีชมพู น่ากินมากมาย น่ากินมากเลยนะคะ นักเรียน ใครที่ไม่มีตู้เย็นนะคะ สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูลองชิมดูนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม อร่อยค่ะ ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปการทำไอติมเขย่านะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งในไลน์ห้องของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์